อ่ะทีนี้ไปที่วิธี อีกอันหนึ่ง modify secant นะครับ หลักการนะมันเหมือน secant กับ Newton Raphson ทุกประการเลยนะครับ แต่ว่ามันมาแก้เรา มันมาแก้ มันมาแก้ ข้อด้อยของ secant ตรงที่ว่า แม้ว่าเราจะพยายามเลือกค่าเริ่มต้นในรอบเริ่มต้นให้ใกล้กันเท่าไหร่นะ แต่พอขึ้นรอบถัดไปเนี่ย ความห่างระหว่าง อะไรอะระหว่างไอ้ xi กับ xi ลบหนึ่ง yi กับ yi ลบหนึ่งเนี่ยมัน มัน ควบคุมไม่ได้นะครับ เห็นไหม เนี่ยมันไม่ได้ชิดกันทุกรอบ เพราะฉะนั้น การแก้ไขของ modify secant เนี่ยทรงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทรงมันจะเป็นว่า เดี๋ยวนะสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนจริงๆคือตัวฟังก์ชันจริงๆนอกนั้นนะเหมือนเดิม นะครับ อ่ะสิ่งที่เรา พยายามจะแก้ไขก็คือว่า ไอ้จุดข้างเคียงเนี่ยแทนที่เราจะต้องกำหนดว่าเป็น xi ลบหนึ่งแล้วเราเป็นคนเลือกค่าเริ่มต้นใส่เข้าไปเนี่ย ไม่ละ เราเสกมันขึ้นมาเลยทุกรอบนะครับโดยการ โดยความช่วยเหลือของตัวนี้นะครับเรามีค่า del เล็กๆตัวหนึ่งนะครับ เอ่อ ตอนที่เราเลือกค่าเราเลือกจุดเริ่มต้นเป็น xi กับ yi เนี่ย มันจะเสกจุดข้างเคียงคือ xi ลบหนึ่ง yi ลบหนึ่งเนี่ยขึ้นมาให้เราเลยนะครับแต่ว่า y xi ลบหนึ่ง yi ลบหนึ่งเราไม่ได้เขียนเป็น xi ลบหนึ่ง yi ลบหนึ่ง เราเขียนเป็น xi แล้วบวกด้วยระยะก้าวเล็กๆก็คือ del คูณกับ x นะครับส่วน yi ลบหนึ่งเราก็ เสกมันขึ้นมาด้วยการ ขยับไปนิดนึงก็คือ yi แล้วก็ขยับไปอีก del คูณกับ y นะครับ เพราะฉะนั้น ในทุกๆรอบเนี่ยเมื่อเรามีค่าเริ่มต้น xi กับ yi เรียบร้อยแล้วเนี่ย จุดข้างเคียงคือ xi ขยับไปนิดนึงขยับไปด้วยระยะ del x เนี่ยกับ yi ที่ขยับไปในระยะ del y เนี่ยก็จะถูกเสกขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาเราเรียก สร้างค่าเริ่มต้นขึ้นมาใช่ไหม นะจุดข้างเคียงของมันอ่ะ x บวกกับ del x เนี่ยมันจะถูกเสกขึ้นมาเลยนะครับก็คือเอา x ใช่ไหมบวกกับ del x del ของผมอ่ะคือตำแหน่งนี้ ดี เจ็ด เนาะซึ่งผมล็อกเซลล์ด้วย dollar sign ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ย y ที่เป็นจุดข้างเคียงก็คือตัว y ใช่ไหมแล้วก็บวกกับ del คูณกับ y นะครับก็จะเกิดขึ้นมาทันทีเลยสองตัวนี้นะครับ ทีนี้ ตัวฟังก์ชันนะครับ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เนี่ย ก็ต้องไปหามา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีอธิบายข้ามไปนิดนึง curl เอฟ หนึ่ง by curl x เนี่ยจริงๆหลักการเดียวกันก็คือ เอาฟังก์ชันของ xi yi ใช่ไหม กับฟังก์ชันของ เอ่อ จุดที่ x ขยับไปนิดนึงนะครับ มาเทียบเพราะว่าเรากำลังจะดูว่าเมื่อ x ขยับแล้ว เอฟ หนึ่ง ขยับเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เอาฟังก์ชันของ xi yi มากับฟังก์ชันเมื่อ x ขยับนิดนึงมานะครับ ตัวหารก็จะเป็นการที่ x ขยับนะครับ จาก xi ไปจุดข้างเคียงที่เป็น xi บวกกับ del x นะครับ curl เอฟ หนึ่ง by curl y ก็คือเราเอาฟังก์ชันของ xi yi มา แล้วก็เอาฟังก์ชันของ x xi yi ที่ y ขยับนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหม y ขยับนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ตัวหารก็จะเป็นการที่ y ขยับอะ y ขยับจาก yi ไปยังจุดข้างเคียงก็คือ yi บวกกับ del y นะครับ ฟังก์ชันสองคอนเซปต์เดียวกันนะครับ ก็ผมมาผูกสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ขี้เกียจพิมพ์ใหม่ ก็จะมาพิมพ์ใหม่เฉพาะฟังก์ชันของโจทย์ข้อนี้ ซึ่งจริงๆผมก็ขี้เกียจพิมพ์ใหม่เหมือนกัน พอดีว่าผมวางชีตด้วยตำแหน่งของ secant กับ modify secant ที่มันอ้างอิงสูตรสัมพันธ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถ copy จากหน้าเมื่อกี้มาได้เลยนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันของ xi yi อันนี้คือฟังก์ชันเมื่อ x ขยับไปนิดนึงถูกต้องนะครับ มันอ้างอิงกับเซลล์ที่ x ขยับไปนิดนึง อันนี้คือฟังก์ชันเมื่อ y ขยับไปนิดนึง แต่ x ยังอยู่ที่เดิม อันนี้ถูกต้องนะครับ ฟังก์ชันสองอ้างอิงจาก x กับ y ถูกต้อง ฟังก์ชันสองเมื่อ x ขยับนิดนึงนะครับ x ขยับนิดนึง y ตัวเดิมนะครับ อันนี้คือ x อยู่ที่เดิม y ขยับนิดนึงอ่ะถูกต้องแล้ว ตัวนี้ผมก็ผูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บลงมา อ้าว error ผมก็เหมือนเดิมได้นะเนี่ยก๊อปมาก่อนก๊อปมา ตอนที่เราขึ้นรอบใหม่เนี่ย x อะไรนะ x เริ่มต้นรอบนี้จะเป็น x ใหม่เมื่อรอบที่แล้วนะครับ แล้วก็ y เริ่มต้นรอบนี้จะเป็น y ใหม่เมื่อรอบที่แล้วนะครับนะส่วนจุดข้างเคียงอ่ะมันจะต้องถูกเสกขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นผม copy สูตรมาอันนี้คือจุดข้างเคียงใช่ไหมคือเอาตัวมันอ่ะแล้วขยับไปนิดนึงนะครับ ขยับไปนิดนึง จุดข้างเคียงตรงนี้ก็เหมือนกันตัวมันเองใช่ไหมแล้วก็ขยับไปนิดนึงนะครับ ที่เหลือเนี่ยมันเป็นสูตรเดิมแล้วอ่ะผมก็ก๊อปได้เลยนะครับออกมาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับโอเคอ่าอันนี้มีเขาว่าจะเข้าอย่างรวดเร็วเหมือนนิวตันรับสันเรียบร้อยสี่รอบเท่าเดิม นะครับคำตอบเราอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้เท่ากับนี่ อันนี้เท่ากับ อันนี้นะครับ แล้วก็ คำตอบจะเป็นคำตอบเดียวกับนิวตันรับสันเลยแหละ แล้วก็รอบก็เท่ากันด้วย เพราะว่าเราตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นถูกไหม คือ ถ้าเกิดเราสามารถทำให้ x สองตัวกับ y สองตัวมันชิดกันทุกรอบได้อะการประมาณค่าอนุพันธ์พวกนี้นะครับ อนุพันธ์พวกนี้ มันก็จะใกล้เคียงกับของจริงได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่ ถ้าเราทำ modify secant แล้วมันจะ เร็วพอๆกับนิวตันรับสัน แต่ว่า อ่ะแลกกับการที่เราต้องทดเลขมากบรรทัดขึ้น แต่ เออเราไม่ต้อง diff นะครับ โอเคไหม อาศัยความเข้าใจ การประมาณค่าอนุพันธ์ด้วย delta y หาร delta x นั่นแหละนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ กลับไปหัดทำ ด้วยความสนุกสนานนะครับ วิธีนี้ก็จบแค่นี้นะครับ